สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาต่อกันนะคะที่เดิมก็คือที่เปิ้ลพาไปดูซากปรักหักพังนะคะของวิหารเก่าแก่นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือเป็นบริเวณข้างๆนะคะ ที่เขาจะมีเป็นพิพิธภัณฑ์ แบบบ้านต่างๆที่ ในสมัยเก่าอะนะคะ ที่เขาเอามาให้เป็นมาจัดแสดงให้ดูเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ แต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีความเก่าแก่นะคะ ให้ดูว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาอยู่กันแบบไหนยังไง อากาศดีมากค่ะ คือจะมองเห็นวิวทิวทัศน์สวยมากค่ะ อยู่ริมแม่น้ำนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่วันนี้ถือกล้องมือสั่นแล้วก็จะมีภาพสั่นในบางช่วงนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ก็อยากจะมาให้เห็นว่า ในส่วนของพิพิธภัณฑ์อันนี้ก็จะมีหลากหลาย แบบบ้านให้ดูนะคะ นี่ก็คือรั้วบ้านนะคะ ซึ่งใช้ไม้มาทำ วางเป็นระแนงนะคะ เฉลียงเฉลียง ซึ่งปัจจุบันนะคะ ในส่วนที่เป็น บ้านที่เป็นเกี่ยวกับบ้านชาวไร่ชาวสวนชาวนานะคะ ก็ยังคงมีรั้วแบบนี้อยู่ให้เห็นอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบ้านในสมัยเก่านะคะ ซึ่งเป็นไม้ที่ขอบอกว่าเป็นไม้ที่หนามากเลยค่ะ ไม้ดีมาก แล้วก็คือคิดดูว่าอยู่มาหลายร้อยปีแล้วนะคะ ก็ยังคงสภาพอยู่อะค่ะ เดี๋ยวเราตามคุณป๊าไปค่ะ ว่าจะพาไปดูอะไรกัน
Herregud. Er ikke sånn henge folk, eller?
Nei. Gapastokk kalte de det. Hvis du hadde gjort noe gærent.
Så tok de det, og så tok de opp her sånn.
Ja.
Så måtte du stå her,
Ja.
og så hadde du huet inni her sånn,
Ja.
og arma inn sånn.
Ja.
Og så satte de det på torvet.
Ja.
Hvis du hadde gjort noe gærent, og så kunne alle komme og så si at du var en drittsekk, eller
โอเค
da ble du satt i gapestokk. Det mente at du hadde gjort noe gærent, og så ble du satt ut på torvet, og så hadde du huet gjennom her sånn.
โอเค อืม
Da kunne alle komme og så på en måte straffe deg. Du satt sånn.
ในส่วนของอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ คุณปาก็อธิบายว่าก็สำหรับคนที่ทำผิดนะคะ เขาก็จะตรึงไว้ที่ไม้เนี่ยนะคะ แล้วก็เอาไปวางไว้ตรงกลางตลาดอะค่ะ เพื่อให้คนเนี่ยได้มากล่าวเหมือนกับเหยียดหยามมานะคะ กล่าวแบบกล่าวโทษหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็จะมีการลงโทษในแบบนี้นะคะ ในสมัยก่อน อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบบ้านนะคะ ในสมัยก่อน ดูก็คือ ตรงนี้ค่ะ เขาปิดอะ แต่เราก็ไม่ย่อท้อนะ <laughs> เราก็ส่องกล้องขึ้นไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปแอบดูกันค่ะ ข้างบนก็เหมือนปกติอะนะคะ แต่ว่าช่วงเนี้ยเขาจะปิดไว้นะคะ เนื่องจากเหตุการณ์อะนะคะ เขาก็จะให้แค่ดูแค่ภายนอกอะค่ะ ถ้าเป็นช่วงก่อนๆเนี้ยเราสามารถที่จะขึ้นไปดูได้อะนะคะ ล็อกกุญแจเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันค่ะแล้วในส่วนห้องข้างล่างนะคะ ซึ่งพอเรามองเข้าไปเนี่ยค่ะ
Så ser du dette er utrommet og de kjevler
ก็ น่าจะเป็นห้องครัวนะคะ
og
เพราะว่ามีอุปกรณ์ทำครัวนะคะ มีการทำแป้งหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เราก็มองว่าข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็นห้องครัวนะคะ ที่เอาไว้ทำกับข้าวหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนหลังนี้นะคะจะเป็นโรงครัวค่ะ จะเป็นโรงครัวที่ทำกับข้าวให้กับคนงานนะคะที่มาทำงานในสวนค่ะ
Er det en sånn stor skilt, eller?
Hæ?
Sånn stor skilt som man viser hva er hva?
Ja. Bare her. Den der klokka på taket her. Det var sånn de hadde på gårda før. For at når de hadde folk som drev og jobbet på gården,
Ja.
og så når maten var ferdig, da kom de ut, og så ringte de igjen den klokka der.
Ja.
Og da skjønte de som jobber på jorda at nå var det mat.
Ok.
Og derfor så kalte de at det er for matklokke.
Ah.
Så da fløy kokka ut, og så ringte jeg denne, og da var det mat, så kunne folk komme og få mat. De hadde jo sikkert ikke klokke sjøl.
ในส่วนของโรงครัวนะคะ ข้างๆโรงครัวเนี่ยจะมีกระดิ่งนะคะ ที่เอาไว้ส่งสัญญาณว่าอาหารเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีการสั่นกระดิ่งนะคะ คนที่เป็นคนงานนะคะ ก็จะมารับประทานอาหารกันค่ะ จะทำอาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารเย็นนะคะ ก็จะมีกระดิ่งเนี่ยค่ะ แจ้งไว้ว่าอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ
Er det en hus, eller?
และตรงนี้นะคะเป็นบ้านหลังสุดท้ายนะคะ
Er det hus som de kan leie bor, eller?
คือดูว่าน่าจะเป็น บ้านที่เป็นบ้านของคนมีเงินนะคะ เพราะว่าจากการที่ จัด ในรูปแบบของบ้านนะคะ แล้วก็มีสวนนะคะข้างหน้าบ้านนะคะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย เราก็มองกันว่าน่าจะเป็นบ้านของเจ้าของไร่เจ้าของสวนนะคะ ที่ มีการปลูกในสมัยก่อนนะคะ ก็อาจจะต้อง อาจจะมีพวกแบบคนใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มาดูแลบ้านนะคะ และนี่ก็เป็นนะคะบริเวณรอบๆนะคะของพิพิธภัณฑ์บ้านนะคะที่นี่ ซึ่งสวยงามมากค่ะ แล้ววันที่ไปเนี่ยคืออากาศดีมาก ทำให้ได้มองเห็นภาพต่างๆได้สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมธรรมชาติรอบๆพร้อมกันเลยนะคะ วันนี้เปิ้ลก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วคราวหน้านะคะมาดูกันว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ขอบอกว่ามีที่เที่ยวหลายที่ที่น่าสนใจมากค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปเรื่อยๆ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ รักษาสุขภาพกันทุกๆคนค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฮาเด